ก็ล่าสุดอย่างที่เราออกมาโพสต์ถึง
ครับ
ลูกวงแต่ละคนในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียล
ครับ
อันนี้มันเป็นมายังไง อยากให้พ่อพูดให้ฟังนิดนึง
อ๋อ ทางด้าน
YouTube
ครับ
การทำ YouTube ของแต่ละคนหรือว่าเด็กในสังกัดเราในการที่จะโพสต์หรือจะอะไรอย่างเงี้ย อืม
คือ ยิ่งสมาชิกสาวน้อยเพชรแพงเนาะคนในครอบครัวเรานะครับผมก็ประชุมลูกทีมเรื่อยนะครับ
อืม อืม
คือทุกวันพฤหัส
อืม
เราก็จะมีการสวดมนต์ไหว้พระ
อืม
แล้วก็ประชุม ประจำสัปดาห์
อืม
แล้วก็มีประประชุมประชุมประจำเดือนอีก
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เราก็จะพูดคุยในสิ่งนะครับสื่อโซเชียลเราก็พูดนะครับเราก็เตือนกันแล้วแต่ว่าคือเนาะลูกร้อยพ่อพันแม่
อืม อืมอืม
อยู่ด้วยกันแล้วก็หมอลำสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยยิ่งเป็นหมอลำโซเชียล
อืม มันไปไว
แล้วก็จะมีจะพูดอะไรจะขีดเขียนอะไรเนี่ย
อืม อืม
บางครั้ง คือ ยูทูบเบอร์
อืม
รอบนอกก็เอาไปทำข่าวแล้ว พยายามบอกลูกทีมว่าพยายามจะขีดเขียนอะไรจะพูดอะไรแม้เป็นคำพูดในการทำคลิปนี่
อืม
พยายามคิดให้ดีๆคิดให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจพูดแต่ละคำหรือขีดเขียนอะไรบนโซเชียล นะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมันยิ่งสื่อของสาวน้อยแพงเนาะถือว่าโซเชียลมันแรง
อืม
ครับ
ก็คืออยากให้นึกถึงวงเป็นหลัก เวลาที่แบบจะพูดอะไรนึกถึงคนในองค์กร
ใช่ครับ
อืม
แล้วพูดพูดไปแล้วมันมันเอาคืนไม่ได้ดิ
อืม อืม
ก็ได้แต่มาแก้ไขทีหลังอันนั้นนั่นนี้อันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงต่อดราม่า
เออ
สุ่มเสี่ยงต่อแบบทำให้องค์กร ชื่อเสียงขององค์กรต่อภาพลักษณ์ของ
อืม เออ
ศิลปินในทางที่ไม่ดีก็
อืม
พยายามบอกลูกทีมตลอดว่าก็คือทุกคนต้อง ให้มีสติอ่ะมีสติมากๆในการที่จะขีดเขียนอะไร
อืม อืม
ครับ
อ่ะแล้วอย่างในกรณีก่อนหน้านั้นที่มันเกิดขึ้นว่าอ่าทาง คนดูแลของน้องฮักแพงกับคนดูแลของน้องอุ๋งอิงเหมือนแบบไม่เข้าใจกันเอออันนี้เราได้มีการเรียกคุยไหมพ่อ
หมายถึงคนดูแลแบบไหนครับหมายถึงใครเป็นคนดูแล
หมายถึงที่โพสต์ที่โพสต์กันไปโพสต์กันมาแล้วมีคนรอบนอกเขาจับมาโยงว่าแบบอ๋อหมายถึงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือ ถามว่าคนดูแลก็ไม่ใช่คนดูแลนะ
อืมอืม
ครับไม่ใช่คนดูแล
เออ
ครับเช่นแอดมินดีเลอร์ดันบอกอ่าเอ่ยชื่อไปเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
กับหมอนอิงใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าอันนี้คือคือก็คือจบไปแล้ว
อืม
ผมก็เรียกคุยทั้งสองแหละ
อืมอืม
เรียกคุยแล้วก็ในยามพยายาม พยายามที่จะพูดอะไรแต่เราก็ ประมาณว่าให้ดูแลแค่ในส่วนแค่เอาตรงก็คืออย่างเพจน้องอิงก็ไม่ได้ดูแลแล้วเพจสาวน้อยก็ไม่ได้ดูแลแล้ว
อืม อืม
เออแกก็ไปถ่ายเพจของสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม
ก็แค่นั้นครับให้ดูแลแค่เพจของสาวน้อยลำเพลินโชว์แค่นั้น
อืม
และในส่วนของหมอนอิงก็ลูกเต้านะครับก็ พูดคุยไปแล้วไม่มีอะไร
อืม
นะครับไม่มีอะไร
ก็คือจบ
ครับพูดคุยกันในข้อมูลที่มัน สิ่งไหนที่นะครับต้อง ปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติม
อืม
นะครับก็ต้องพูดคุยกัน
อืม
นะครับในส่วนที่มัน เป็นตามที่หลายๆคนเห็นนะครับเราก็มาปรับจูน
อืม อ่ะก็คืออย่างแบบหลายคนเขาก็ลือกันไปว่าเหมือนแบบ สาวน้อยตอนนี้เหมือนแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายก็คือเรายืนยันว่าไม่จริง
มันก็ไม่ได้แบ่งนะลูกเต้าเขาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ
อืม อืม
อะไรในใจที่จะบาดหมางมีอะไรที่จะอะไรกัน
อืม
นะครับแต่ว่าด้วยด้วยบางคนหรืออะไรยังไงอาจจะมองเนาะมันเป็นความชอบส่วนตัวนั่นแหละ
อืม
เราก็ไม่อยากให้ ให้มีความคิดที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันผมประชุมผมก็ประชุมอยู่ครับ
อืม
ครับพูดคุยกับลูกเต้า
ก็คือพยายามพูดจากทุกฝ่าย
ครับแต่ว่าการทำโซเชียลเนาะ
อืม
บางคนเห็นช่องนั้นถ่ายเฉพาะช่องนั้นก็กลายเป็นแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือมองว่าเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
อ่า อ่า
เนาะ ครับ
ก็แล้ว
ตามจริงเขาไม่ได้มีอะไรหรอกครับ
อ่า
ไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ก็ก็คือใครอยากเสพอันไหนก็คือเลือกเลือกเสพกันได้เลย
ใช่ครับ
ตามสะดวก
ใช่ครับ
แล้วอย่างเพลงลูกสาวปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถือว่าตอบรับที่ดีครับหนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
เออ เออ
นะครับตอนนี้ยอดกำลังไหลไปเรื่อยๆต้องขอบคุณทุกๆพลัง
เออ
ครับตอนนี้กำลังดูความถี่ของลูกอยู่เราอาจจะช่วงนี้อาจจะปล่อยถี่เกินไป
อืม
แล้วอีกสักหน่อยก็จะแบบเดี๋ยวให้ให้พี่น้องคิดฮอดก่อนก็ยังสิปล่อยอีก
เออ เออ
นะครับ
รู้สึกยังไงพอตอนนี้เขายกให้ว่าแบบอุ๋งอิ๋งคือคนที่แบบปล่อยเพลงมาแล้วคือแบบล้านวิวตลอดเลยหนึ่งวันหนึ่งล้าน
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆของอุ๋งอิ๋งนะแฟนๆสาวน้อยเพชรแพง
อืม
ที่ช่วยเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนาะ ครับในยาม ที่แบบ ม่วนไปน้ำกันน้ำมวนกับม่วนไปน้ำกันเวลาสุขกับสุขไปน้ำกันเวลาทุกข์กับทุกข์น้ำกันเวลาที่ว่าอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงออกมาพ่อโจปล่อยเพลงออกมา
เออ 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 เออ
ศิลปินสาวน้อยออกมามันก็บึ้มบึ้มไปน้ำกัน
อืม
ต้องขอบคุณทุกๆพลังเลยครับ
อืม แล้วพ่อรู้สึกยังไงที่เหมือนแบบตอนนี้คือแบบเวลาเขาจัดอันดับหมอลงหมอลำมันก็จะมีพวกที่แบบชอบแซะแบบตัดสาวน้อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออพวกนี้คือแบบ
เอาตรงๆครับ
เออ
มันมันแล้วแต่ความคิด
เออ
ส่วนตัว ของแต่ละบุคคลหรือแต่ละกลุ่ม
เออ
คนที่จัดโพลคือใคร
เออ
อะไรยังไงใครเป็นคนวัด
เออ
เอาอะไรมาเทียบ
เออ
สมมติว่าผมอยากจะจัดของผมก็ได้นะ
เออเออ
เป็นกลุ่มของผม
เออ
เออหรือนักข่าวก็อยากจัดอยู่ในกลุ่มของนักข่าว
เออเออ
เออหรือคนส่วนตัวก็อยากจัดอยู่ในกลุ่ม
เออ
แล้วคนนั้นก็เอายกมาแล้วก็ แบบ อาจจะมีสาวน้อยหรือไม่มีสาวน้อยหรือมันแล้วแต่
เออ
แล้วแต่ความหมักความหักของไผ่มันเลย
เออ เออ
โพเชื่อถือได้ขนาดไหน
เออใช่ใช่
เออ คนจัดเชื่อถือได้ขนาดไหน
เออ
เนาะ
เราไม่ได้ซีเรียสเลยสำหรับตรงนี้
ส่วนชอบไม่ชอบ แล้วแต่ผมไม่ต้องการที่จะยืนหนึ่งยืนสองยืนสาม
เออเออ
ขอให้ผมกับลูกทีมได้มีงานทำ
เออ
มีเวทีให้ลูกทีมได้ยืนได้ทำมาหากิน
เออ เออ
ก็สุดยอดแล้วครับไม่จำเป็นต้องอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ ไม่ไม่
อย่างบางทีเขามีการออกมาบอกว่าไม่ไปดูหรอกไม่ไปดูหรอกแต่เราก็ทำให้เห็นแล้วว่าแบบคนมาดูเราเยอะขนาดไหนอันนี้เรารู้สึกยังไงว่า
ก็ผมบอกแล้วว่ามันอยู่ที่คนมักบ่มัก
เอออยู่ที่ผลงาน
แม่สิรินดีปานใดสาวน้อยเหลี่ยมยำยาบมาแต่บ่มักเพิ่นก็บ่มักคนบ่มักกับคนบ่มักคือเก่าแต่ก็ยังมีคนที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจ
เออ
แม้กับคนที่บ่มักเพิ่นก็บ่มาเมืองเพิ่นก็นอนอยู่บ้านแต่ว่าคนที่มาชอบเพิ่นก็มานะครับ
อืม เออ อย่างของพ่อเองเดี๋ยวพ่อจะมีปล่อยเพลงของพี่แดง
อ๋อสลับเพลงพ่อโจวันที่แปดเมษายนครับหยิบยื่นบทเพลงเชิดชูครูอาจารย์
อืม
นะครับเพลงพี่แดงจิตรกร
อืม
ปล่อยไปแล้วฮักน้องได้สองเมาก็หนึ่งมาแรงเหมือนกันเพลงหนึ่งมาแรงต้องขอบคุณทุกกำลังใจเหมือนกัน
เออ อืม
อันนี้เป็นเพลงหัวใจขึ้นฮอดครับ
อืม
ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วอุ๋งอิงเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย
เออมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำ
ครับ
เออแต่แต่
เป็นเป็นความฮักเป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาครูบาอาจารย์
อืมอืม
ครับ
เล่าวันที่ไปไปไปหาที่บ้านที่ไปแล้วเจอรูปพี่แดงเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้น
ไอดอล รู้สึกขนลุกนะครับ
อืม
เราก็ได้แต่ติดตามพี่เขาแล้วก็เจอพี่ตัวเป็นเป็นอยู่ประมาณสองสามครั้ง
อืม
เนาะก่อนพี่ที่เขาจะเสียชีวิต
เออ
แล้วมาวันนี้ก็ไปเห็นครอบครัวพี่เขาผมไม่ได้ไปไงตอนที่เผาศพก็ไม่ได้ไปเพราะผมก็ติดงานลำเหมือนกันในตอนนั้น
อืม
ครับ ก็ถือว่านะครับ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้ว
เออ เออ
นะครับภาคภูมิใจ
อย่างตอนนี้เราก็ผันมาเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำที่รับงานไลฟ์สดรีวิวสินค้ารับพรีเซนเตอร์เออมันมีติดต่อเข้ามาขนาดไหน
มีเลยครับ ติดต่อมาครับ
เออ
แล้วก็ คือผมก็เลือกงานอยู่ครับตอนนี้หน้าที่ของพ่ออีกก็คือดูแลภาพลักษณ์ของลูกด้วยดูแลนะครับในการที่จะรับสินค้าในการที่อะไรต่างๆ
อืมอืม เออ อืม
บริหารความดังให้ลูก
อืม คือคิวคิวคิวเราก็ต้องดูเวลาเรากับอ่าทางของเขาด้วยว่ามัน
นะครับ ทุกอย่างครับเพื่อความเหมาะสม
อืม
ไม่ใช่ว่าเราเราจะรับอย่างเดียว
เออ
ใครก็อยากได้เงินอยู่ครับ
เออ
แต่ว่าคือไลฟ์บ่อยเกินไป
เออ
สินค้ามาเยอะไลฟ์ถี่เกินไปมันก็ไม่ได้อยู่ที่
เออ เออ
ตามหน้าเสือตามความเหมาะสม
เออ อืม
ครับอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ประเภทสินค้าด้วยอันไหนที่เหมาะสมก็มีหลายๆคน
เออ
หลายๆสินค้าทักมาอย่าให้อุ๋งอิงอย่าให้พ่อโจอย่างนั้นอย่างนี้
เออเออ
มันสินค้าที่มันไม่แมทกับผมกับลูก
เออ
ผมก็ไม่ได้รับ
อืม
ครับต้องดูที่ตามความเหมาะสมด้วยแต่ว่าต้องขอบคุณที่คิดถึงเรา
เออ
ครับที่มอบโอกาสดีๆให้เรา
อืม
ครับ
มันมีปฏิเสธไปเยอะไหมพ่อที่ที่แบบมันไม่ได้จริงๆเอออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทั้งแป้งพับ อ่าทั้งอะไรอีกชาเย็นที่รอต่อคิวแล้วเถ้าแก่น้อยก็เลยอีกหนึ่งคิว
เออ
ครับแล้วก็หลายอย่างอยู่ครับแล้วก็หลุดไปหลายอย่างเหมือนกันที่มันซ้ำกับ
อืม
สิ่งที่เรารับ
อืม อ่ะอย่างอีกเรื่องหนึ่งเรื่องภาพยนตร์มันจะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมพ่อ
อ๋อเกิดขึ้นจริงครับเพราะว่าเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับ
อืม
ในการจะทำหนังเรื่องนี้หลายล้านบาทเลย
เบื้องต้นคร่าวๆมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ
เอาตรงๆนะครับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์ เรื่องแรกครั้งแรกที่หมอลำเป็นผู้สร้าง
เออ
นะครับ แล้วก็ถือว่าผมมองว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมของคนอีสานเป็น
เออ
ซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นะครับอยากให้ทุกท่านมองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ท่านควรสนับสนุนหนังเรื่องนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่ชีวประวัติของสาวน้อยเพชรแพง หนังเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อด้วย
อืม
มันมีความเชื่อเข้ามาประกอบ นะครับ
พอพอพอด้วยว่าตอนแรกเราเกริ่นว่ามันคือชีวประวัติของสาวน้อยเรากลัวไหมว่ามันจะมีเฉพาะกลุ่มฐานแฟนคลับของเราที่แบบ
ไม่ไม่เราคิดไว้แล้วอันนี้เราคิดไว้ก่อนที่จะสร้างหนังเรื่องนี้เพราะว่าผมมองว่าถ้าหนังในประเทศไทยถ้าเราจะมาสร้างเป็นชีวประวัติอย่างเดียว
อ่า
สาวน้อยแพงก่อตั้งมาเท่านั้นเท่านี้เนี่ย
อ่าอ่า
มันก็แค่กลุ่มของสาวน้อยเพชรแพงมันอาจจะ
อ่า อ่า
ไม่เป็นแมสไม่เป็นมหาชนพอที่จะให้คนเข้าไปดูในหนังเราเพราะว่า
อ่า เออ
ถ้าเราทำเราอยากให้เป็นมหาชนคือให้คนดูเยอะๆให้คนเข้าชมเราให้คนมองเห็นเรา เยอะๆฉะนั้นคือเราต้องเลือกทำในสิ่งนี้แต่ว่าสาวน้อยแพงคือขาดไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วอุ๋งอิงก็ขาดไม่ได้อยู่แล้วอุ๋งอิงมีส่วนในหนังเรื่องนี้
อืม อ่า
นะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเรื่องราวของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วย
อ่า แต่เราดิวศิลปินเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะพ่อในการที่แบบมาเล่น
ครับ ศิลปินก็ทั้งยูทูบเบอร์
อ่า
ทั้งหัวหน้าวงหมอลำ
อ่า
ทั้งศิลปินวงหมอลำ
อ่า
ครับเยอะเลยครับ
คือเปิดตัวมาทั้งมีทั้งพี่นก มีแบบ
มีนกพงศกรมีบอยสิริชัย
เออ
ใหม่พัชรี
เออ
บิวจิตอีกด้วยอย่างเงี้ยพอเอ๊ะเต้าหยอง
เออเออ เออ
ครับ
คือมันแทบจะเป็นทั้งวงการหมอลำ
นะครับทั้งวงการหมอลำทั้งวงการยูทูบเบอร์ด้วย
มันมันยากไหมในการที่แบบ
ทั่วภาคอีสานเลยครับ
มันยากไหมในการที่แบบเราเราเอ่ยปากไปในการแบบติดต่อมา
ผมว่าไม่ยากเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะเราอาจจะมีเพื่อนพ้องน้องพี่
เออ
เราอาจจะช่วย ช่วยเพื่อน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 ๆถึงที่ช่วยกันไปมาหาสู่กัน
เออ เออ
นะครับ
ยังรู้สึกยังไงที่แบบมันมีคอมเมนต์แบบทำทำไมเดี๋ยวก็เจ๊งเรารู้สึกยังไง
อ๋อคือทำทำไมเดี๋ยวก็เจ๊งอย่างนี้อ๋อเรา
อืม
เราเชื่อว่าแฟนๆจะ เพื่อนอาจจะ support เฮาอยู่ดอก
อืม
แฟนๆอุ๋งอิงแฟนๆบอโจแฟนๆสาวน้อย
อืม
แฟนๆศิลปินสาวน้อย
อืม
เพื่อนอาจสิเมืองแย่งกัน
อืม
เพื่อนอาจสิบ่ปล่อยให้ศิลปินที่ท่านฮัก เพื่อนอาจสิบ่ปล่อยให้วงสาวน้อยแพงหนังสาวน้อยแพงนี่เจ๊งดอก
อืม อืม
คิดว่าถึงวันเวลาเพื่อนอาจสิสนับสนุนคนที่คอมเมนต์ดีก็มีเยอะ
อืม
เออไม่เคยไม่เคยได้เข้าโรงหนังยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืมอืม
สิบปีแล้วอย่างเงี้ยจะช่วยสนับสนุนพ่อโจกับอุ๋งอิง
เออ
สาวน้อยแพงครั้งนี้ล่ะ ครับ
อย่างตอนนี้เห็นแบบแฟนๆหรือพ่อฮักแม่ฮักหรือศิลปินเราในวงคือเหมา
เหมา เหมาบัตรตอนนี้สิบแปดรอบแล้วครับ
สิบแปดสิบแปดรอบ
รอบละสามหมื่นห้า
เออ
ครับ
ที่
ต้องขอบคุณทุกๆพลังและตอนนี้ยังเปิดรับอยู่นะคนไหนที่จะเหมา
เออ
สนับสนุนที่ว่าท่านสนับสนุนนะครับ
เออ
เราไม่ได้เปิด เปิดให้คนแบบไม่ใช่แบบแบบไม่ใช่เป็นการรับบริจาคนะมันใช่คนละอย่างคนละความหมายนะครับ
เออ เออ เออ
อันนี้คือเพื่อนอยากสนับสนุน
เออ
อ่าอยากสนับสนุนคือหรือแบบอยากให้สาวน้อยแฟนๆสาวน้อยที่ไม่มีกำลังทรัพย์นี่
เออ
บางคนอาจจะไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะไปแต่ว่าเข้าไปได้เลยไปดูหนังได้เลยเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าโรงไหนอะไรยังไงใกล้ถึงวัน
หรือศิลปินแต่ละคนบางทีเขาอยากเป็นการตอบ ตอบนะให้กันเชิญอ่าแฟนคลับอะไรอย่างนี้เป็นการเหมาไปดูด้วยกันอะไรอย่างนี้พ่อ
ตอบแทนพระคุณ ครับ
แต่คือด้วยแบบมันยังไม่ทันที่จะได้เริ่มถ่ายเลยสิบได้มาสิบแปดรอบขนาดนี้มัน
ครับ
ดีใจขนาดไหน
ตั้งเป้าหมายไว้นู่นแหละครับร้อยร้อยรอบนู่นแหละ
เออ
ครับ
ตั้งตั้งตั้งไว้ตั้งไว้คือเลาะกี่ล้านเอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งไว้อยากจะได้สักกี่สิบล้าน สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อันนี้ไม่ได้ตั้งหรอกครับแต่ว่างไว้คือคิดว่าขอไม่ขาดทุนก็พอแต่ว่าขาดทุนก็ไม่เป็นก็ยอมยอมรับได้ว่า ยังไงก็ช่างจะขาดทุนหรือชนะจะแพ้ เอ่อหรือจะพอตัว
เออ
หรือจะขาดทุนหรือกำไร
เออ
ตรงนั้นเอาวางไว้ทีหลังเอาผลงานเรากับสิ่งที่เราอยากทำ
เออ เออ
และความเชื่อมั่นความศรัทธาในสิ่งที่เราอยากทำ อ่าครั้งหนึ่งเราทำแล้ว ครั้งหนึ่งเราได้ทำครั้งหนึ่งเราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
อืม
เราได้ทำเหมือนอย่างที่เราคิดไว้
อีกอีกหนึ่งเรื่องเรื่องสุดท้ายที่พ่อแบบมักจะโพสต์ก็คือเหมือนแบบศิลปินในวงที่เหมือนแบบอยากจะมีงานอยากจะมีเพลงอยากจะมีอะไรใดๆแต่แบบ แม้แต่ผลงานคนในวงเองที่แบบบางทีไม่ค่อยช่วยกัน support
ประชุมเรื่อยครับ อ่าศิลปินบางคนอยากมีมาอะไรอยากเด่นอยากโด่งอยากดัง อ่าแต่ว่างาน ลางานบ่อยบ้าง
เออ
อ่า
อันนี้เราเรียกมาตักเตือนไหมที่ลาลาบ่อย
มีครับมีครับมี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  เฟซบุ๊กอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากแชร์
เออ เออ
งานเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ก็คือมันก็คือ
โอ้องค์ประกอบหลายอย่างครับรายละเอียดอ่อน
งานของวง อืม
นะครับ
อ่ะสุดท้ายพ่อฝากหน่อยทั้งวงสาวน้อยแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์
ฝากไว้นะครับและสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะเข้าฉากด้วย
อ่า
กับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย
อ่าตอนนี้จ้างมากี่กี่คิวแล้วสำหรับสาวน้อยลำเพลิน
ร้อยแล้วครับ
ร้อยคิวแล้ว
ร้อยคิวงานแล้วครับ
อืม
ครับต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกๆเจ้าภาพก็แล้วกันสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอีกหนึ่งทางเลือกหมอลำเพลินลำสอดแก่งครับ แสงสีเสียงคล้ายกันกับสาวน้อยเพชรแพง
อืม
ครับ
ยังติดต่อเข้ามาได้
ติดต่อได้ครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้าครับ